สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Cook&Coff ค่ะ ร้านนี้นะคะก็จะมีพี่ๆผู้ต้องขังนะคะ ที่ได้รับการรับรองและมาเปิดร้านอาหารค่ะ ตรงนี้นะคะอยู่ตรงเรือนจำบางขวางนะคะ อยู่แถวแถวท่าน้ำนนท์นี่มีวิวให้ดูด้วยแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สวยมาก เมนูเขามีเยอะแบบเยอะสุดๆ หน้าแรกนะคะ ก็จะเป็นพวกเกี๊ยวหรืออะไรอย่างนี้ น้ำ แล้วก็มีกาแฟ ชาเขียวแล้วก็มีพวกโซดานะคะ เฮ้ยทุกคนมีพิซซ่าของโปรดเราด้วยเราชอบพิซซ่าฮาวายเอียนเยี่ยม ไม่แพงด้วยนะทุกคน เยอะสุดๆ นี่หน้าต่อไปน่ากินเหมือนกันเลย อันนี้ก็น่ากินนะคะทุกคนเป็นพวกเมนูต่ำนี่น่ากินแบบราคาสบายกระเป๋าสุดๆอุ้ยแต่ละอย่างน่ากินสุดๆแม่ๆมาได้นะทุกคนมีขนมจีนน้ำยาด้วยหุยของหวานน่ากินมากลูกหมีอ้ายน่ากิน ของหวานคือน่ากินสุด ทุกคนมาได้นะคะ นี่มีที่ให้เด็กเล่นด้วย ตรงนี้นะคะก็จะมีบันไดลงไปถ่ายรูปได้ แล้วเจ๊ไปยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะยิ้ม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 ไปก่อน ทุกคนดูดิ แม่ซื้อกล้วยทอดแล้วไม่แบ่งเราเลยย่าน่ะน่ะอุ้ยกรอบสมองสั้นเป็นอะไร ไม่ได้เป็นอะไรนี่ นี่ทุกคนแม่เราสั่งสลัดและขนมจีนน้ำยาพิซซ่าน่ากินเวอร์โอเค บ๊ายบายค่ะ